กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ คลิปนี้นะครับเรามาตามล่าแพ็คบราซิลกันต่อนะครับ หลังจากที่รอบที่แล้ว ยังไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลุยกันต่อนะครับผม ก็เรามาดูกันว่าจะจบแบบเบาๆ หรือว่าจบแบบเจ็บๆนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับก็เรามาลุ้นไปพร้อม ๆ กันเลยกันครับ เริ่มต้นที่1,000 ทองแรกนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีสูตรนะครับ กดตามงบที่มีครับ ก็ละลายไปก่อนครับ100ทองครับผมกดล้างดวงไปก่อนครับ โอ้โหยังไม่มาครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปกดเป็น 900 ทองเลยนะครับผม ก็แพ็คนี้ถือว่าค่อนข้างตึงนะครับ ผมดูสภาพแล้วจากรอบที่แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีดวงหรือว่าโชคดียังไงบ้างนะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาในคลิปด้วยแล้วกันนะครับว่าใครกด1ทีได้ หรือว่ากดไป 50 ตัวแล้วได้ epic ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ หรือว่าใครที่แบบ advance ไปกว่านั้นนะครับผมกด 900 ทอง 1 จุ่ม แล้วก็หลังคาดำเลยครับผม <laughs> ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยกันนะครับ ในส่วนตัวยังไม่เคยเจอนะครับสำหรับใครที่กด 100 แล้วได้หลังคาดำนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าในโลกนี้จะมีหรือเปล่านะครับผม ก็งบประมาณมีไม่ค่อยมากนะครับผมก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องนะครับผมช่วยกดติดตามช่องให้หน่อยแล้วกันนะครับ ไปเลย 900 ทองนี้นะครับ ขอหนึ่งตัวนะพี่โค ขอสักหนึ่งตัว ขอเป็นตัวไหนก็ได้ มา let's go ขอหนึ่งตัว มา เฮ้ย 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 เอาโอ้โห เกือบจะใช่ครับ แต่ยังไม่ใช่ครับ ได้เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับทุกคน เอาละครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ไฮไลท์เนาะ ดูท่าว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะไม่จบง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวเราต้องตามกันไปต่อนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเหลือกี่ตัวในตู้นะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ครับ 111 ตัวนะครับ ภายในแพ็คนะครับ เดี๋ยวเราตามล่ากันต่อนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยนะครับ กันต่ออีก 3,200 ทองนะครับผม กดทีละ 100 ครับผม ไป let's go มา ขอหนึ่งตัว ขอหนึ่งตัว 3 ดาวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ เราจะซอยไปทีละ100ครับผม ตอนนี้อีก 100 ครับผม ขอหนึ่งตัว โอ้โห 3 ดาวอีกแล้วครับผม ขอแบบ feeling 100 ทองแล้วแตก ได้ไหมอ่ะ อยากได้ feeling นั้นน่ะ แพ็คนี้นี่มันสุดตึงครับ ตอนนี้เหลือ 109 ตัวครับ เอาละครับ ขอหนึ่งตัว 100 ทอง ขอสักตัวหนึ่งในแพ็ค ตัวไหนก็ได้ มา 100 ทอง และก็ โอ้โห ได้ 4 ดาวครับ เพิ่มมาทีละดาวนะ ยังไม่ยอมครับ ขอ moment 100 ทอง แล้วได้ epic ขอรอบนี้ขอนะพี่โค ขอ100ทอง100ทองเอ้ยเอ้ย เอ้ยเปลี่ยนสีแล้วก็100ทองแตกมาแล้ว เฮ้ยสุดยอด ได้ใครครับ อู้ มาแล้วครับ zico ครับ ในที่สุดก็ได้ feel นี้นะครับผม100ทองกับ1 epic นะครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมเอาละเริ่มดีขึ้นแล้วครับผมว่า ตอนนี้นะจะเอายังไงดีครับผมกับ 2,900 ทองที่มีนะครับจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับเพื่อนๆเอาละ ตัดสินใจแล้วครับผมรู้สึกว่าต้องไปต่อแล้วครับทรงดีครับ107ตัวนะครับผม ที่เหลือนะครับผมก็เปิดไปประมาณ43ตัว ได้ epic มา1ตัวครับผมอย่างนี้ต้องไปต่อแล้วนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราล่ากันต่อเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ภาวนาอย่างเดียวว่าพี่โคจะไม่ล่อซื้อนะครับผม ไม่ใช่ว่า100ทองแล้วแตกนี่แล้วที่เหลือจะเกลือครับอันนี้ก็ ยังไงต้องไปให้สุดครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมเรามาลุ้นกันไปพร้อมกันครับ เอาละครับได้4ดาวครับยังไม่มาครับผม ไปกันต่อครับเรื่อยๆครับ และรอบนี้100ทองจะมาหรือไม่ ยังไม่มาครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็น900ทองแล้วนะครับเพื่อนๆ จะจบแบบเบาๆนะครับหรือว่าจบแบบเจ็บนะฮะ ต้องมาลุ้นกันต่อนะฮะ ใช้สูตรแบบมั่วๆไปก่อนนะครับผมกดไปเรื่อยๆครับเรื่อยเปื่อยครับ และ900ทองครั้งนี้จะได้ epic เพิ่มหรือเปล่านะ มาลุ้นกัน และขออีก1ตัวจัดไป ขอ1ตัวพี่โค epic เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหเริ่มท้อใจแล้วครับเพื่อนๆมีแววว่ามันจะไม่ค่อยดีครับโดนพี่โคล่อซื้อแล้วแน่นอนเลยครับทุกคน โอ้โหดูสิ5ดาว standard เหลือจะเชื่อ ยอมใจพี่เขาจริงๆนะ โอ้โหนี่เหลือ95ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็เกือบจะครึ่งตู้แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โห รอบนี้ผมเจ็บครับเพื่อนๆโอ้โห ยอม เอาละฮะตอนนี้ standard ออกรัวๆครับ900ซองสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆมา มันต้องได้บ้างเลยนะ ไม่น่าจะล่อซื้อกันนะ900ทองสุดท้ายครับและ900ทอง 1 2 3 let's go มา ขอหนึ่งตัว ขอหนึ่งตัว อุ้ยสีเขียวลุ้นเปลี่ยนสีครับ ขอปาฏิหาริย์ครับเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีทอง และก็ไม่มีแสงครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีด้วยครับ เรียบร้อยครับ แวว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  เจ็บ เจ็บหนักเลยครับทุกคน โอ้โห เหลือ 75 ตัวครับ ครึ่งตู้ครับผม ได้ zico ตัวเดียว เฟี้ยวไหมล่ะ โอ้โห โอ้ย ก็ยังไงครับก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อนๆครับผม ตอนนี้ก็ อยากจะมีรายได้กับเขามั่งนะครับผมก็ หมดตัวแล้วครับทุกคน รอบนี้ เจ็บหนักครับ โอ้โห ได้ zico ตัวเดียว โอ้โห มีใครซวยเหมือนผมบ้างไหมครับ ในประเทศนี้มีใครซวยเท่าผมไหมครับ รอบนี้ <laughs> แพ็คบราซิลครับ ไม่ใช่ของเราจริงๆครับ เหลือ 75 ตัวในตู้ครับ ผ่านไปครึ่งตู้ครับ ได้ตัวเดียวครับ <sighs> สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้สุ่มแพ็คนี้แล้วนะครับ ได้ตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์ให้พวกเราได้อ่านหน่อยนะครับผมว่า ใครดวงดีบ้าง ใครดวงไม่ดีเหมือนผมบ้างนะครับ ใครแบบว่า เปิดได้ตัวดีๆนะครับ ผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมทุกคนก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ ขอให้ได้ตัวดีๆนะครับ ในแพ็คบราซิลด้วยนะครับผม ก็ถือว่ายังดีครับ ดีกว่าไม่ได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนครับ ครั้งนี้ก็ อีกหนึ่งครั้งที่เรา ครับได้เติมมาสุ่มนะครับผมก็ ถ้าอยากให้ผมสุ่มแพ็คบ่อยๆนะครับ ก็ขอคนละ1การติดตามนะครับผม ตอนนี้ก็สะสมชั่วโมงอยู่นะครับเพื่อนๆก็ ผมเหลืออีก 800 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะช่วยสนับสนุนด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่รับชมคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ